คนในวงรู้กันหมด ภาพคู่ชัดมาก เปิดช็อตสำคัญ แพรวพราวกับหนุ่มในวง อยู่ด้วยกันตลอด ขึ้นรถคันเดียวกัน นั่งกินข้าวข้างๆกัน จากกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อถูกคนที่รักนอกใจ ทั้งนี้บิ๊กยังได้เปิดใจระบายความรู้สึกว่าร้องไห้มาหลายวันแล้ว ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่อยากลงดีเทลลึก เพราะเรายังต้องทำงานด้วยกันอยู่ ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกอยู่ แต่บางอย่างก็ต้องพูด เพราะยิ่งโกหกคนไปนาน ไม่ชอบโกหก ให้เวลาพิสูจน์ อยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้ว ผมไม่ได้ไปไหน ตั้งใจตั้งหลักปักฐานที่นี่ คุยกันหมดแล้ว ต่อจากนี้ไป เราก็คงอยู่สถานะความเป็นพ่อแม่ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ผมก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เพราะลูกอยู่ที่นี่ แต่เก็บไว้คนเดียวมันเป็นระเบิด ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ นอนคิดมานานแล้ว อยากบอกว่าวันนี้ผมทำดีที่สุดแล้ว ผมเข้มแข็งมามาก มึงก็รู้เขามีลูกมีผัว มึงยังมาเล่นกับเขา กูนั่งอยู่ทนโทษ ผมว่าไอ้ผู้ชาย ผมประสาทกินแล้ว2 เดือน ถ้าผมเป็น ผมไม่แปลกใจเลย ผมอายุยังน้อย ยังวัยรุ่นอยู่ ถ้าคนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาพูดเท็จ พูดไม่จริง วันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญ ถ้าข้าพเจ้าพูดจริง ข้าพเจ้ารวยขึ้นอีก100 เท่าพันเท่า ณ เวลานี้ตัวคนเดียว มีลูก ผมมีสิทธิ์ไล่ผู้ชายออก แต่ผมไม่ได้ทำ รอว่ามันจะไปเองไหม ผมก็เป็นคนเหมือนกัน เก็บกดอดกลั้น ยามบ้าผมก็บ้าอยู่ ทำทุกอย่างให้ลูกเมียอยู่ แต่ที่ระบายเพราะอัดอั้นมาก ผมไม่จัดการใคร ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้อำนาจบารมีจัดการผู้ใด ผมไม่ทำร้ายร่างกาย แต่อยากรู้จิตใต้สำนึกคนเรามันมีไหม คุณก็มีแม่มีครอบครัว ต้องรู้เข้าใจ มึงขวางหูขวางตากูมาหลายครั้งแล้ว เป็นคนมีโมโห รักโลภโกรธหลง เก็บทุกอย่าง แต่วันนี้มันระเบิดแล้ว เอาตามสภาพที่พูดออกไป วันนี้ตัวเองพูดอะไรออกไปรับได้ทุกอย่าง ส่วนเรื่องวงผมไม่ทิ้ง ยังดูแลเหมือนเดิม ไม่ทิ้งใครทั้งสิ้น อยู่เหมือนเดิม ดูแลกันทุกอย่าง แต่อาจจะอยู่กันคนละมุม คนละบทบาท แต่อยู่เพราะหน้าที่ทำด้วยกันเหมือนเดิม ต่อมาก็มีชาวโซเชียลได้เผยคลิปแพรวพราวกับหนุ่มมือมิกซ์ของวง คนทั้งวงรู้กันมานานแล้ว อีกทั้งยังได้ขึ้นรถตู้คันเดียวกัน นั่งกินข้าวข้างกันมานานแล้ว